สวัสดีจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มาแล้ว มาแล้ว ตะชนบทมาแล้ว วันนี้อากาศไม่ดี ดูท่าทางฝนจะตก <laughs> ยายตาเลยทำงานในบ้าน นี่แฟนยายตาจะกดไว้ให้ แกจะกดไว้ให้ยายตา เดี๋ยวยายตาว่างแล้วก็จะยายตาก็มานั่งแกะนะ กดไว้กดไว้ เดี๋ยวยายตาพาเพื่อนๆมาแกะเนาะ ตอนนี้ เดี๋ยวยายตาไปทำกับข้าวเที่ยงให้แฟนกินก่อน เดี๋ยวยายตาก็จะมานั่งแกะให้เพื่อนๆดูเนาะ นี่ทำยังไง เห็นไหม ปกติยายตาไม่ชอบให้แฟนยายตากดหรอก พอแกกดแล้วมันก็จะกระเด็นไปทั่วเลย ทำให้ห้องไอ้นั่นนะ เลอะไปหมดนะ ไม่ชอบให้แกช่วยกด อยากทำคนเดียว แต่แกชอบช่วยนะ มันแข็งนะเพื่อนๆ มันก็ไม่แข็งมากหรอก กดได้ ยายตาก็กดได้ ยายตาจะกดให้เพื่อนๆดู ถ่ายให้ดูนิดนึงก่อนนะ Ich habe gesagt, heute Wetter nicht schön, ne? Dann machen wir hier Walnut, Walnut, Walnut เพื่อนๆ ภาษาเยอรมัน Walnuss, Walnuss, Walnuss นะ เดี๋ยวยายตาจะพาเพื่อนๆมาทำต่อ ทำกับข้าวกันก่อนเพื่อนๆ แล้วค่อยไปปอกวอลนัทด้วยกัน วันนี้ยายตามีเมนูอะไร มาดูกัน วันนี้ยายตามีเนื้อแกะกับเนื้อวัว ยายตากินเนื้อวัว แฟนยายตากินเนื้อแกะ แล้วก็มีสลัดเนาะ แล้วก็มีมันฝรั่งต้ม แฟนยายตามันฝรั่งต้มกับแกะกับสลัด ยายตามีเนื้อวัวทอดกับแกงส้ม <laughs> นี่แกงส้มยายตาแกงส้มผักรวมทุกอย่างในสวน <laughs> ผักรวมทุกอย่างในสวนเป็น10อย่างแล้วมั้ง ผักสลัด ผักถั่วลันเตา ผักหัวผัก แล้วก็แรดิชอะไรไม่รู้เพื่อนๆ แกงส้มปลากระป๋องกับเนื้อวัวทอดของยายตา แฟนยายตามันฝรั่งกับแกะ เดี๋ยวทำแกะก่อน กระเทียมไปขุดมาในสวนแล้วเพื่อนๆ หมดแล้วของใหม่ อันนี้ยายตาจะบอกไม่ถูกว่าทำยังไงแกะนะ เอาไปผัดกับน้ำมันแล้วก็ต้มให้มันเดือดนะ เหมือนทำอะไรอะ ไม่ใช่ทอด ไม่ใช่ผัด <laughs> ไม่ใช่ต้ม อะไรก็ไม่รู้บอกไม่ถูก <laughs> กุลาชนะ ชื่อเยอรมันกุลาช ยายตาบอกแล้วว่ายายตาไม่มีอะไรนะ ไม่มี ขาตั้งกล้องนะถึงมีก็ไม่ทำให้ดูหรอกเดี๋ยวลอกเลียนแบบ <laughs> น้ำผลไม้ยายตามีอันนี้นี่ยายตาจะให้ดู นี่แช่เย็นไว้มันก็จะมีน้ำเห็นไหมแช่แข็งไว้มันจะมีน้ำนี่ ยายตาจะตักให้ดูนะ มือข้างหนึ่งเห็นไหม ความสามารถล้วนๆ <laughs> ความสามารถล้วนๆยายตาจะเทให้ดู นี่เทดูแล้วเราก็ไปเติมน้ำเราก็มากรองก็เป็นน้ำผลไม้เพื่อนๆตอนแรกมันหวานอยู่แล้วแหละ มันเป็นต่อไปเราก็มากดที่เหมือนที่ตากดทำแยมนะกดแล้วก็เติมน้ำเห็นไหมนี่น้ำเยอะแยะแล้วเราก็มาเติมน้ำ นี่ตาเติมน้ำให้ดูน้ำนี้กินได้เพื่อนๆน้ำประปากินได้ ยายตาบอกแล้วว่ายายตากินแต่น้ำผลไม้ นี่แค่นี้แหละแล้วเราก็มากรองกิน กันเนาะพอมันจะหมดแล้วค่อยมา โอ้ยโมเตโม จะผัดหน่อยให้มัน แห้งๆหน่อยก็ เติมน้ำเพื่อนๆ ก็ใส่เข้าไปพริกไทย ใส่เกลือใส่พริกไทย แฟนเยตาบอกแล้วว่าแฟนเยตาไม่กินเครื่องปรุงบ้านเราเนาะเยตาก็จะใส่เครื่องปรุงบ้านเขาเดี๋ยวเยตาจะเอาให้ดู นี่มันจะเป็นอย่างนี้เพื่อนๆ กุลาช วุ้น เนาะเดี๋ยวมาต่อกันเยตาไม่ได้กินให้ดูนะเพื่อนๆ <laughs> เยตาไม่ชอบเข้ากล้อง <laughs> ไม่ชอบเข้ากล้องกินให้ดู <laughs> มันยั่วน้ำลายเพื่อนๆ <laughs> แกะมัน เดี๋ยวต้มมันฝรั่งก่อน มันฝรั่ง แกงส้มเยตะผักรวม10 กว่าอย่าง <laughs> อันนี้เยตะแกงไว้แล้ว เอาไว้อุ่นอย่างเดียวแกงส้มยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยนะเพื่อนๆเนาะ อะไรของแฟน ก็กินอันนี้รวมกับอันนี้คือข้าวเขานั่นแหละเนาะแล้วก็มีสลัดเนาะ ยังไม่ได้ทำสลัดของเยตาก็มีเนื้อวัวทอดนี่เห็นไหมเพื่อนๆเสร็จ อาหารเสร็จสลัดเสร็จอะไรเปลือกมันฝรั่งเนี่ยเราปอกแล้วเราก็เอาไว้ต่างหากแล้วเราก็ไปทิ้งให้ไก่กิน พอไก่มันกินเสร็จแล้วมันกินไม่หมดหรอกเนาะ เราก็เคลียร์รวมกันแล้วก็ไปทิ้งในที่ปุ๋ยหมักเนาะมันก็ได้ทั้งขี้ไก่ทั้งอันนี้มันผสมกันไปเป็นปุ๋ยหมักเราก็ไปใส่ผักเนาะ นั่นแหละนะ เดี๋ยวเยตา ทำกับข้าวกินเสร็จแล้วเดี๋ยวไปนั่นกัน นี่ดูนอกบ้านเยตาอันนี้มันจะมีมุ้งลวดนะมันมองไม่ชัด เดี๋ยวไปแกะวอลนัทกัน เนาะ หม้อเพื่อนๆ พอกระทะมันสุกช้า ยายตาจะเอาหม้ออันนี้คือหม้อเขาเรียกว่าหม้ออะไรที่เรากดแล้วปิดไว้นะมันจะไอ้นั่นเร็วมันจะสุกเร็ว เนาะ มันจะนิ่มเร็วนี่ ใส่อันนี้ไปเพื่อนๆไมรานชื่อภาษาบ้านเขานะ ออริกาโน ออริกาโน ยายตาว่าไมรานไม่ใช่ออริกาโนใส่ออริกาโนเข้าไป มันเข้ากับเนื้อแกะเนาะ ออริกาโนแล้วก็ ไอ้นี่ เขาเรียกว่าอะไรนะเพื่อนๆขมิ้นขมิ้น ขมิ้น เนาะ เพราะพวกนี้มันจะเข้ากับแกะเนาะ ในตาต้มมันฝรั่งในหม้อนู้นเนาะเดี๋ยวมาดูกัน แล้วยายตาก็เติมน้ำแล้วก็ใส่หอมใหญ่ไปแค่นั้นแหละเนี่ที่ยายตาว่ายายตาลืมไป ไอ้ซองนี้นะไม่ใช่อันนี้ ไม่ได้ใส่อันนี้มันทำกับเนื้อหมูนะ ยายตาเลยไม่ใส่ใส่ก็ได้แต่ยายตาไม่ใส่ยายตาก็ใส่แค่เกลือกับพริกไทย แล้วก็เครื่องปรุงพวกนี้แหละ ให้แฟนยายตา <laughs> ยายตาแอบใส่รสดีไปก้อนหนึ่ง <laughs> ให้มันอร่อยนะเนาะใส่แต่เกลือใส่แต่อะไรมันจะอร่อยได้ไงนะเพราะว่าไม่ได้ใส่เครื่องปรุงบ้านเขานะยายตาไม่ค่อยชอบเครื่องปรุงบ้านเขาแล้วก็ไม่ค่อยรู้จักด้วยนะยายตาก็เลยทำให้แฟนยายตาก็เลยไม่ได้ใส่เนาะนั่นแหละ <laughs> เมื่อกี้ยายตาไปเก็บกระเทียมในบ้านไปเก็บกระเทียมมา มีคนโทรศัพท์มา อยู่ๆปกติเมืองนอกนะเขาจะเชิญไปกินข้าวที่บ้านนะเขาจะ นัดล่วงหน้าเป็นเดือนเป็นอาทิตย์เนาะอยู่ๆก็โทรมาว่าพรุ่งนี้ให้ไปกินข้าวที่บ้านเขาเพื่อนแฟนนะ นั่นแหละแล้วยายตาจะเอาอะไรไปให้เขาอีกล่ะ <laughs> เดี๋ยวเอาของในสวน แล้วพรุ่งนี้ไปเพื่อนเขาโทรมาไปกินเมื่อคืนนี้ข้างบ้านวันเกิดข้างบ้านแต่ข้างบ้านเราก็คุยกันแล้วตกลงกันแล้วว่าไม่ต้องเอาของขวัญอะไรไปให้เนาะเอาแต่ของ ในสวนในอะไรอย่างนี้แหละเนาะแต่เพื่อนเขาอันนี้ <laughs> โทรมาใครจะซื้อทันเนาะของให้พรุ่งนี้เดี๋ยวยายตาเก็บเอาของในสวนอะไรไปให้เดี๋ยวยายตาจะพาเพื่อนๆไปเก็บจัดกระเช้าผัก <laughs> เดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวพรุ่งนี้นะวันนี้เดี๋ยวจะพากินข้าวเสร็จแล้วก็ไปแกะวอลนัทกันเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้จัดกระเช้าผักกัน2 วันไปเก็บผักทำกระเช้ากัน <laughs> เพื่อนๆมากินด้วยกันเห็นไหมนี่ไม้มันลำกุหลาบ mit Salz Kartoffeln und Salat ไม้มัน Ich gebratene Rindfleisch und Reis und alles Gemüse im Garten Suppe mit Fettdose. <laughs> <laughs> แกงส้มผักรวมนี่ ทุกอย่างในสวน <laughs> เนื้อทอดเนื้อวัวทอดข้าวของเรา น้ำผลไม้สับเนี่ยโอเค mein Schatz Essen fertig Komm
Komm.
โอเคเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวไปปอกแกะวอลนัทกันเนาะ นี่ยายตาให้ดู บ้านยายตานิดนึง มาแกะวอลนัทกันต่อกินข้าวเสร็จแล้วอิ่มแล้ว <laughs> มาแกะให้ดูนิดนึง กินข้าวอิ่มแล้วแฟนยายตาไปนอนแล้วยายตาก็มาแกะวอลนัท <laughs> นี่เห็นไหม สมองเหมือนสมอง ยายตามาแกะให้ดูนิดนึง วันนี้ความจริงนะข้างบ้านชวนยายตาไป เข้าป่าอีก ไปเข้าป่าไปเก็บ ไปดู เม็ดกระเทียมป่านะ <laughs> มาเห็นหน้าถอยหลังก่อน <laughs> ถอยหลังถอยหลังจะได้เห็นหน้าเห็นหน้าแล้วได้ยินเสียงไหมล่ะ <laughs> ชวนยายตาไปเก็บ ไปเข้าป่าอีกไปดู ยายตาแหละชวนเขาว่าวันไหนว่างไป เข้าป่ากันไปดูดอกกระเทียมป่าเยตาจะเอาดอกกระเทียมป่าไป เม็ดมันนะ ไปดูเม็ดมันมันแก่แล้วจะลองเอาไปปลูกที่เมืองไทยดู ว่ามันจะเกิดไหม <laughs> ถ้ามันเกิดก็เดี๋ยวจะ <laughs> เพาะพันธุ์ขายให้เพื่อนๆ <laughs> ไม่แจกเด้อ <laughs> เพราะว่าทำ YouTube ไม่ได้เงิน <laughs> เพาะพันธุ์ขาย ที่ทาวนำมันอาจจะขึ้นนะ ไปเพาะอยู่เมืองไทยเนาะไป อยู่นี่มันง่ายๆจะตายเนาะโรยเม็ดมันก็ขึ้นแล้ว ว่าจะไปวันนี้ก็ ฝนมันตกไม่ได้ไป เนาะ ก็เลย <coughs> ในวันหลัง เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป <coughs> เดี๋ยววันไหนยายตาพาไปเตรียมกันเอาถุงไปด้วยเลยเพื่อนๆ <laughs> ไปใส่เม็ดกระเทียมป่า เอาไปเพาะกัน เนาะ เมื่อกี้ยายตาเล่าให้ฟังแล้วเนาะว่ามีคนโทรมาชวนยายตาไปกินข้าวที่บ้านเขานะ อยู่ไกลเหมือนกันแหละคนรู้จักกัน แต่ยายตาก็ ไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวยายตาจะพาเพื่อนๆพรุ่งนี้ยายตาจะพาเพื่อนๆไปเก็บผักกระเช้าผักกัน ถามเขาแล้วแต่ว่าไปกินในบ้านเขามีสวนนะเดี๋ยวยายตาถ่ายให้ดู คนอยู่ในคอนโดเขาก็อยู่ในเมืองเขาก็มีสวนให้เช่าสวนปลูกผักนี่แหละเขามีให้เช่าเดี๋ยวยายตาถ่ายให้ดู เขามีให้เช่าไว้ปลูกผักปลูกอะไร แต่เมื่อกี้ยายตาแอบถามแล้ว ว่าสวนเขามีผักอะไรมั่ง เขา บอกว่าเขาก็เลยพูดมายายตาโอ้ไม่มีผักเหมือนยายตาก็เลยได้โอกาส เนาะ แล้วก็ <coughs> พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ข้างบ้านวันเกิดเขา แต่ ส่วนมากก็กินธรรมดานี่แหละบ้านวันเกิดข้างบ้านเขาไม่ได้เลี้ยงอะไรมากมายหรอกก็เลี้ยงกินธรรมดานี่แหละแล้วก็ บอกกันแล้วว่าไม่ต้องมีของขวัญอะไรนะ คุยกันแล้ว เพราะว่าทุกปีทุกปีนะไม่ต้อง แต่ว่า เวลาเราจะไปงานวันเกิดอะไรเราก็ต้องเลือกดูคนนะ ว่าอะไรควรที่จะให้แบบไหนอะไรเงี้ยบางที่ก็ เขาชวนไปกินข้าวอะไรงี้ก็บางที่ก็เราก็ดูคนอยู่ว่าน่าให้หรือไม่น่าให้ ผักในสวนนะว่าเขาจะ เอ้ยกล้องยายตามันเอียงหรือเปล่าเนี่ย ว่าจะน่าให้เขาหรือไม่น่าให้เขานะนั่นแหละ ดูก่อนดูก่อน โอ้ย ยาวแล้วยังวิดีโอโอ้ยวิดีโอยายตาคงใส่จะยาวแล้วล่ะมัวแต่คุยเนาะ เพราะว่า คุยไปคุยมาก็เพลินเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายตาเก็บหมด แกะหมดนี่ นั่นคงไม่ได้ไป หรอกวันนี้ฝนตกตอนแรกว่าจะไป พรุ่งนี้มะรืนนี้ นู่นแหละวันนู่นแหละอีก2 วันอะไรถึงจะได้เข้าป่านะเพื่อนๆถ้าอากาศมันดีนะ เนี่ย บางทีเวลาไปเดินออกกำลังกายบางทีก็เดินไปทางโน้นเหมือนกันแหละ ไปทางป่าโน้นนะที่ตาไปเก็บกระเทียมบางทีก็เดินไป เนาะ โอ้ยวันนี้เห็น <laughs> บ้านยายตาสกปรกไม่เห็นลงหน่อย <laughs> เพราะว่า มันสกปรกมันอะไรไปหมดเพราะว่าเยตะ พรุ่งนี้จะทำความสะอาดนะเยตะก็เลยปล่อยอะไรเละเทะไปหมดนะ บ้านเยตะนะ <coughs> มีคนบอกว่า โชว์บ้านให้ดูหน่อย แต่ก่อนเยตาเคยโชว์นะแต่เยตาลบทิ้งเพื่อนๆเพราะเยตาบอกแล้วเพื่อนๆก็เห็นเยตาเป็นคนซื่อๆไม่ได้คิดอะไรเนาะเพื่อนๆพวกเราไม่ได้มีอะไรนะบ้านเราก็ไม่ได้มีอะไรหรอกเพื่อนๆบ้านเยตาก็ไม่มีอะไร เป็นคนธรรมดานี่แหละไม่ใช่ว่ารวยอะไรนะเพราะเราไม่มีอะไรจริงๆเนาะเราไม่ได้ กลัวเนาะไม่ได้คิดเนาะเราไม่ได้คิดอะไรเราไม่ได้กลัวอะไรนะ แต่ก่อนเคยถ่ายลงอะนะใหม่ๆเนาะทีนี้บางเพื่อนเพื่อนบางคนก็ เตือนมานะอะไรอย่างนี้นะว่า กันไว้หน่อยก็ดีอะไรอย่างนี้นะ ตอนหลังยายตาก็เริ่ม กลัวกลัวยายตาก็เลยไม่ได้โชว์เนาะไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ ยายตาไม่ได้คิดอะไรเนาะก็ ทำไปเพราะเราไม่ได้มีอะไรเนาะ ยายตาก็บอกแล้วว่าอยู่ชนบท กินอยู่อย่างพอเพียงนะไม่ได้มีเงินเหลือเฟืออะไรหรอกเพื่อนๆบอกแล้วว่า ถ้าไม่ประหยัดก็ไม่ได้มีเงิน <laughs> ค่าตั๋วเครื่องบินไปบ้านเรา เนาะ นั่นแหละ ก็มีเท่าที่เห็นนี่แหละ เห็นบ้านที่เมืองไทยไหมยายตาก็ถ่ายให้ดู <laughs> หมดเลย บ้านที่เมืองไทยไหมยายตากลับไปเมืองไทยทุกซอกทุกมุมยายตาถ่ายให้ดูหมดเลยบ้านที่เมืองไทยเนาะ มีอะไรคุยวันนี้ไม่ได้มีอะไรคือตอนแรกไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำคลิปวิดีโอนี่หรอกพอดีแฟนยายตา เขา <laughs> แฟนยายตาเขาไม่รู้เขาประชดยายตาหรือว่าเขาพูดเรื่องจริงเนาะเขา กดแล้ว ทำ YouTube หรือยังเนี่ยไอ อะไรนะแกะวอลนัทเนี่ยทำ YouTube หรือยังก็ถามยายตาได้ ยายตาก็เลยบอกยัง <laughs> ก็เลยไปได้ไปเอากล้องมาถ่ายเนาะ พอดีตอนที่ถ่ายนั้นยายตาก็กำลังว่าจะไปทำกับข้าวพอดีเนาะก็เลย มาถ่ายให้เพื่อนดูนิดนึงมาถ่ายให้ดูนิดนึงเลยยายตาก็ไปทำกับข้าวเนาะพอทำกับข้าวเสร็จแล้วก็นี่แหละมานั่งแกะเนาะ บอกแล้วว่าวันนี้ถ้าอากาศไม่ดีเราก็ทำอะไรในบ้านนะเนาะถ้าอากาศไม่ดี พรุ่งนี้ก็ทำความสะอาดบ้านก็ไปครึ่งวันทำความสะอาดบ้านเสร็จแล้วก็ ตอนเย็นบ่ายสองก็ไปกินข้าวบ้านนู้นนะ ไปกินข้าวบ้านเพื่อนเนาะ แล้วก็มะรืนนี้ก็ข้างบ้าน <laughs> ข้างบ้าน วันเกิดอีกเนาะนั่นแหละ ไปอย่างนี้แหละทำโน่นทำนี่แป๊บนึงก็ เต็มวันแล้วปกติยายตาก็ไม่ได้ทำอะไรยายทำส่วนมากก็ทำแต่ตอนเช้าเนาะ นั่นแหละ งานของเราเองนะทำไปเรื่อยๆ <laughs> เหนื่อยก็พัก เดี๋ยวเฟซเดี๋ยวก่อนเด้อเพื่อนๆ <laughs> ยังเลย เพราะว่าอะไรเพื่อนๆเพราะช่วงนี้ยายตามี ช่วงนี้ยายตามีเพื่อนๆนะเข้ามาพูดมาคุยกับยายตาเยอะเนาะช่วงนี้เนาะเห็นไหมเพื่อนๆมีคนมาทักทายยายตาเยอะ ทีนี้ยายตาก็ ตอบคำถามเพื่อนๆไปเงี้ยตอบทีนี้ ยายตาก็เลยยังไม่ ค่อยมีเวลาว่ามาสมัครเฟซนะสมัครมันต้องคิดนะสมัครเฟซตอบคำถามเพื่อนๆมันก็ตอบต่อไปแต่สมัครเฟซต้องทำให้ดีๆเดี๋ยว สมัครไปสมัครมาไม่รู้รหัสอะไรอีกมั่วอีกเหมือน YouTube นั่นแหละนั่นแหละ เดี๋ยวว่างๆยายตาต้องสมัครยายตาต้องถามน้องด้วยนะต้องไลน์ถามด้วยเดี๋ยวก่อนได้ยายตาสมัครก่อนนะ เดี๋ยวยายตามาพอแล้วเดี๋ยวยายตาจะถ่ายให้ดูนิดนึงถ่ายให้ดูฝนตก <laughs> อะไรนะ ถ้าชอบ ใช่ชอบก็อย่าลืมกด ไว้ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ยายตาด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวยายตาจะพาเพื่อนไปดูนะฝนตกฝนตก เดี๋ยว นี่ตกรอบสองเพื่อนๆ จากวันก่อนที่ว่าฝนตกนี่มาตกรอบสอง เดี๋ยวยายตาถ่ายให้ดู ยายตาเห็นมันตกนิ่มๆนะไม่ โอ้ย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  ยายตาเห็นมันตกนิ่มๆนะไม่ได้มี อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่มีอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ เสียงดังๆนะเขาเรียกอะไรนะเพื่อนๆ ฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าร้องไม่มีฟ้าร้องยายตาก็เลยออกมาถ่ายเพื่อนๆดูได้เนาะนี่แหละฝนตกบ้านยายตา เห็นไหมเห็นกันไหมฝนตกนี่แหละ นี่ตกอย่างนี้กับฝนกระทบมาก็คือเพื่อนๆสตรอเบอรี่จะเน่าเชอรี่ก็จะแตก เชอรี่จะแตกนี่แหละผลกระทบอยู่นี่เนาะ นั่นแหละ ชาวสวนก็ลำบากนี่ ดู <laughs> มันอะไรนะมันหนักมันหนัก <laughs> มันหนักเพื่อนๆเนาะนี่แหละ เชอรี่ยตาก็จะแตกนะเพื่อนๆแล้วก็สตรอเบอรี่ก็จะเน่า นี่แหละ แค่นี้แหละเพื่อนๆวันนี้แค่นี้แหละคิดถึงคิดถึงคิดถึงมาจบให้ตรงช่อดอกกุหลาบสวยๆเพื่อนๆดูเนาะก่อนที่มันจะ <laughs> สวยจริงๆแหละเพื่อนๆเนาะ ก่อนที่มันจะไอ้นั่นหมดเนาะ จ้าคิดถึงคิดถึงคิดถึง